สวัสดีครับ ติดตามกันหรือยังครับที่ช่อง Dew freestyle นะครับ วันนี้เราจะให้ทุกคนนะครับได้ชมวิวธรรมชาตินะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอให้ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ที่ Dew freestyle นะครับเราอย่าลืมกด sub ด้วยนะครับ เรามาถึงที่นี่แล้วนะครับ ทุ่งนาของเรานะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเกษตรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องข้าวนั่นเองนะครับ ข้าวที่คนไทยหลายๆคนเนี่ยนิยมกินกันนะฮะ ข้าวก็ มีประโยชน์กับคนไทยพอสมควรนะครับ อันนี้จะพูดถึงเรื่องข้าวโดยเฉพาะเลยนะฮะ เพราะว่าคือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบบรรยากาศอะไรที่เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ หลายๆคนอาจจะเบื่อในการทำคลิปแบบนี้แต่สำหรับผมเนี่ยคืออยากให้คนไทยได้รู้ถึงประโยชน์ของข้าว แล้วก็มันดีกับคนไทยยังไงนะฮะ แล้วก็เรามาดูกันดีกว่าว่ามันงดงามแค่ไหนครับ ครับผมอย่างที่เห็นเลยนะครับ นี่คือทุ่งนานะฮะหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าข้าวนั่นเองนะครับ ข้าวเนี่ยจัดเป็นอาหารหลักที่มีความสำคัญต่อประชากรโลกนะฮะ แล้วก็ เป็นอาหารที่ให้พลังงานแก่ชีวิตในแต่ละวันของคนไทยเราในกองโภชนาการนะครับ ได้กำหนดข้อปฏิบัติการกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทย นะครับ ที่เรากินเนี่ยจะต้องผ่านกรรมวิธีสีเอาเปลือกข้าวออกนะครับ ในเมล็ดข้าวจะมีแร่ธาตุนะครับ แล้วก็สารอาหารที่สำคัญต่อร่างกาย รวมแล้วมากกว่า 20 ชนิดเลยนะฮะ อันนี้คือคุณค่าของข้าวนะครับ หรือถ้าเกิดสีเอาเปลือกข้าว ชาวบ้านจะเรียกว่าแกลบนั่นเองนะครับ ที่อยากให้ทุกคนได้มาชมบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะเบื่อกับการทำคลิปแบบนี้นะฮะแต่อยากให้ทุกคนได้สัมผัสมันจริง ๆ ว่ามันดีจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆดีกว่าว่ามันดียังไงนะฮะ มันสดชื่นมากเลยนะครับ นี่อย่างที่เห็นนะฮะคือทุ่งนา นะฮะอันกว้างใหญ่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ บริเวณตรงนี้นะครับ อย่างที่เคยทำให้ดูกันนะฮะที่เคยอัดคลิปให้ดูกัน จะเป็น ที่แห่งนี้นะครับ ก็คือน้ำนะฮะ ที่อยู่บริเวณทุ่งนานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มีเด็กมาเล่นน้ำแถวนี้เยอะมากเลยนะฮะ เด็กน้อยเด็กป.1 เด็กป.6 มาว่ายน้ำแถวนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆทุ่งนานะครับ นี่คือธรรมชาติดีๆที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นกันนะฮะ
Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk. Okay, Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk. Okay, Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk. Okay, Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk. Okay.
Everybody run the town.
Everybody run the town. Run the town.
ธรรมชาติข้างๆทางนะครับ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว โอเคมาเจอกันนะครับ อย่าลืมกดซับด้วยนะครับ บ๊ายบาย